สรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2564 ถึง 1 มกราคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยนางสาวกิติมา ติรเศรษฐเสมา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำเดือนธันวาคม 2564 และร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ 12/2564 ณ หอประชุมพญานครินทร์ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุมเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ 10/2564 ณ หอประชุมพญานครินทร์ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายสิริพันธ์ ขุมด้วง ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุมนางสาวอัมพวาบุญหาร ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการ และปล่อยขบวนรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช 2565 ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ ณ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธี นางสาวอัมพวาบุญหาร ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ 8/2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดอำนาจเจริญ ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุม นางสาวอัมพวาบุญหาร ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด เพื่อถวายสักการะ เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประจำปี 2564 ณ หอประชุมพญานครินทร์ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายธนูศิลป์ชัยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธี นายชวลิตชุมภูกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวชบาภัยจันทภา นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประจำปี 2564 ณ ถนนบ้านหนองทิ้ง หมู่ที่ 9 ตำบลอำนาจ ถึงบ้านสารา หมู่ที่ 8 ตำบลแมด อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายธนูศิลป์ชัยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดกิจกรรม นายชวลิตชุมภูกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงแรงงานในส่วนภูมิภาคจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำเดือนธันวาคม 2564 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายบุญตาสิริจันทร์เป็นประธานการประชุม
สสค.อำนาจเจริญคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน